ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ ท่านผู้ชมอยู่กับเราครับพฤกษาฟาร์มนะครับ อยู่กับผมครับน้องเป๊กนะครับ <laughs> พี่เป๊กพี่เป๊กนะครับ ผู้ ดำเนินรายการผู้พากย์เสียงลงเสียงนะครับนี่ฮะวันนี้เรามาดูคันนี้กันนะครับซุปเปอร์จิ๋วของเรานะครับ ลงเกี่ยวกัน หลายๆคนสงสัยนะฮะตัวซุปเปอร์จิ๋วตัวนี้ขอย้ำอีกทีนึงฮะเป็นรถของเราเองฮะ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ รถของพฤกษาฟาร์มนะครับ อ๋อเป็นตัว ที่ผลิตจากไทยสิงห์ยนต์การเกษตรครับตัวนี้ ดูฮะเกี่ยวข้าวเล็บนกนะครับล้มนะครับอันนี้เกี่ยวสวนนะครับ สวนรวงนะครับดูกันเกี่ยวสวนรวงนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกี่ยวสวนรวงนะครับ ล้มนะครับ นี่ครับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ดูฟางที่ออกครับ ดูความคล่องของตู้ นะฮะแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เข้ามาดู นะครับ ที่เข้ามาดูตัวจิ๋วของเรา ดูครับโคลนครับโอ้โห บอกเลย หนักหนาเอาการครับนี่ฮะต้องเกี่ยวดูครับ น่าจะเกี่ยวสลับแล้วครับ ซ้ายขวา ตัด ตัดขวางนะครับเกี่ยวขวางมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะต้องตามรวงสวนรวงเลยนะครับ นี่ก็คือข้าวนาปีของพัทลุงนะครับอีกพันหนึ่งนะครับก็คือข้าวเล็บนกนะครับ ที่ยากกว่าเล็บนกนะฮะเกี่ยวกลางวันไม่เป็นไรแต่ถ้ามืดลงมาเมื่อไหร่ บรรลัยเลยครับข้าวสังหยดครับ นี่ฮะ ข้าวสังหยดก็จะเป็นยังไงอ่ะล้มราบเลยครับ พันทั้งคอ พันทั้งปาก <laughs> พันทั้งตู้ นะฮะเพราะว่ามันเหนียวนะครับเหนียวแต่ถ้ากลางวันโดนแดดมันกรอบนะครับกรอบ นี่ครับ อันนี้ก็เกี่ยวเรื่อยๆครับเร่งเครื่องเยอะไม่ได้ เร่งเครื่องเยอะก็เดินเยอะไม่ได้ครับก็เลยต้องเร่งประมาณเนี้ย นะครับเดินเกี่ยวเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอย้ำสเปคนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่พูดถึงเมื่อกี้อ่าสเปคของตัวซุปเปอร์จิ๋ว ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวสองเมตรเจ็ดนะครับ เครื่องเป็น เจ โอ เจ็ด ซี นะครับช่วงล่าง สิบ เอช ที โซ่ สี่สิบสี่ ข้อโรลเลอร์ สิบ ลูกนะครับ อ่าตัวของผมตัวนี้จะเป็นตัว สิบเพลาเล็กนะครับแล้วก็จะมีตัว อ่าสิบเพลาใหญ่นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถตัวซุปเปอร์จิ๋วแล้วก็ของไซเสงยนต์นะฮะ ปีนี้ตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาเป็นต้นไปราคาจะปรับเพิ่มอีกแล้วครับ ราคาจะเพิ่มนะครับราคาจะเพิ่ม แต่จะเพิ่มสักเท่าไหร่อันนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ชัดนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือราคาเพิ่มแน่นอนนะครับ เพิ่มแน่นอน ตั้งแต่มีนา ตั้งแต่เมษานะครับเมษาเป็นต้นไปเพราะว่ามันจะครบรอบหนึ่งปีพอดีเมษาปีที่แล้วนะครับ ก็ราคาขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็เมษาปีนี้ก็จะขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลูกค้า ท่านใดนะฮะจองก่อนจะได้ราคาเดิมนะครับถึงแม้จะไปออกรถเดือนสิงหากันยาตุลาก็แล้วแต่แต่ราคายังเป็นราคาเดิมนะครับราคาเดิม อ่าแต่ถ้าจองหลังมีนาไปแล้วราคาจะปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยน มันสู้ไม่ได้ครับช่วงนี้นะครับ <laughs> ราคาเหล็กก็เพิ่มราคาอะไรก็เพิ่มนะครับน้ำมันก็แพงแล้วตอนนี้ มีใครบอกกันนะ ไอ้นู่นก็เพิ่มไอ้นี่ก็เพิ่มถูกอยู่อย่างเดียวคือเมียครับ <laughs> นะครับก็ก็นำเรียนลูกค้านะครับสำหรับคนที่สนใจตัวซุปเปอร์จิ๋วนะฮะแล้วก็รถเกี่ยวทั่วไปนะครับก็ตั้งแต่เมษายนนี้ราคาก็จะเพิ่มอีกรอบนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ นี่ฝนลงแล้วครับฝนเริ่มลงแล้วตอนนี้ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ถามมาพี่ผมมีเงินอยู่สองแสนดาวได้ไหมสามแสนได้ไหมสี่แสนได้ไหมห้าแสนได้ไหมผมบอกเลยครับ รถเกี่ยวถ้ายิ่งปล่อยให้ดาวต่ำรถเกี่ยวเกลื่อนตลาดครับ เกลื่อนประเทศไทยแน่นอนทีนี้ ทำมาหากินกันยากครับ บอกไว้ก่อนว่าทำไมรถเกี่ยวถึงดาวแพงเพราะว่าเขาจำกัดคนซื้อครับ เปียกนะครับเปียก อ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ลูกค้าที่ถามมาพี่มีรถที่อุ้ม หนึ่งจุดห้า ตันไหมนะครับ หนึ่งจุดห้า ตันไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยมีตัวซุปเปอร์จิ๋ว หนึ่งจุดเจ็ด ตันครับก็ซื้อตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ใส่ข้าวสักหนึ่งห้าตันพอก็ได้แล้วครับอ่าแค่นั้นก็ได้แล้ว นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ หนึ่งจุดห้า ตัน <laughs> บอกเลยมันยาวครับมันยาวแล้วมันล้มเลยดูกันเลี้ยวครับเลี้ยวก็ยากครับโคลนลึก แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับที่คนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วขอบคุณมากๆนะครับ ใกล้จะครบแสนซับแล้วนะครับทำมาสี่ปี สี่ปีไหมสามปีนะครับ สามปีสี่ปีแล้วครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหู นะครับ ชื่ออาจจะไม่ใช่พวกวัยรุ่น อ่า อาจจะไม่ใช่แบบอะไรอะเซียนะครับ ดูโคลนนะโอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวมีข้อสงสัยอะไรนะครับสอบถามมันเข้ามาก่อนได้ครับ ในคอมเมนต์นี่แหละหรือว่าจะติดต่อเรานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่งนะครับผมแนะนำว่าโทรนะครับถ้าคุณพิมพ์เมื่อไหร่เนี่ย คุยกันไม่จบครับพอถามว่าพี่มีรถ อ่าสเปค หนึ่งจุดห้า ตันไหมพอผมบอกไปอ่ามีครับแบบนี้เอาถามสเปคมาสเปคยังไงพอผมบอกสเปคไปแล้วราคาเท่าไหร่พอบอกราคาไปดาวได้ไหม พอบอกว่าดาวได้ไหมพอพิมพ์ไปว่าดาวได้เอาละดาวเท่าไหร่โอ้โห แล้วถ้าจะให้ผมมาคุณพิมพ์มาคำถามเดียวแล้วผมตอบหมดผมก็ไม่รู้ว่าเจตนาคุณถามมาคุณจะเอารถจริงหรือเปล่าเพราะถ้าคุณจะเอาจริงคุณโทรมาครับ ที่ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่งเราคุยกันได้แล้วไอ้คนที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วทำไมมึงไม่บอกราคาให้จบๆไปเลยผมถามว่าวันนี้ผมบันทึกเทปนะต้นปีตรงเนี้ยแล้วเนี่ยผมบอกราคาคันนี้ไปสมมติอ่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าเนี่ยไม่รวมตู้แอร์เนี่ยแล้วเมษาก็ขึ้นราคาแล้วคุณไปดูคลิปตอนพฤษภาเนี่ยแล้วไปบอกบริษัทว่าทำไมพฤกษาฟาร์มบอกว่าราคาล้านเจ็ดแสนเก้าแล้วผมเสียหายไหมเสียหายนะครับเพราะนั้นถ้าสนใจจริงคุณอยากซื้อจริงโทรมาถามนี่ครับราคา ว่าราคานะวันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือหลายคอมเมนต์แล้วผมเห็นทำไมมึงไม่บอกราคาถ้าพูดเพราะๆผมก็ไม่ไม่โกรธเท่าไหร่นะแต่อันนี้เล่นมึงเล่นกูผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าพูดแบบไม่สุภาพลงไปนะครับแต่ในคอมเมนต์มันมาแบบนั้น นะครับ แล้วส่วนมากไอ้พวกที่พิมพ์มาแบบนั้นน่ะไม่ค่อยซื้อหรอกมีเก่งนะครับเอาถ้ากูจะซื้อกูก็เข้าบริษัทเองก็ได้ไม่ต้องโทรหามึงก็แล้วแต่คุณดีครับ แล้วคุณจะมาบอกผมทำไมถ้าคุณเก่งจริงคุณก็เข้าไปเลยนะครับ เออ ก็คุณรู้จักบริษัทแล้วคุณเก่งคุณก็เข้าไปครับ แต่ผมก็แค่บอกว่าถ้าโทรหาผมคุยกับผมคุณมีอ่าโปรโมชั่นแบบนั้นแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณไม่สนใจโปรโมชั่นเราคุณก็เข้าไปดิครับ ใช่ไหม ผม เนี่ยเป็นรู้สึกน่าจะเป็นช่องเดียวมั้ง YouTube ที่ชวนลูกค้าทะเลาะอยู่ <laughs> แต่ที่ทะเลาะคือทะเลาะแบบเราเจตนาหวังดีนะครับอยากให้คุณเข้าใจไม่ใช่ว่าชวนทะเลาะไปซะหมดไม่ใช่นะครับ มีอะไรคอมเมนต์มาครับ คุยกันเปิดใจครับ หรือว่าสงสัยอะไรโทรมาถามไอ้คนที่สงสัยว่าทำไมผมไม่บอกราคาโทรมาดิครับโทรมาคุยกับผม อย่าสักแต่เม้นอย่างเดียว นะครับ แต่ที่มึงบอกว่าอะไรนะ อ่าเข้าไปบริษัทเองก็ได้มึงซื้อดิครับ ซื้อแล้วเดินเข้าไปบริษัทเลย ผมก็ ผมก็ดีใจนะ มันซื้อรถอ่ะบริษัทก็จะได้มีรายได้ขึ้นมาอีกมียอดขึ้นมานะครับไม่ต้องบอกก็ได้ว่าจากพฤกษาฟาร์มก็แล้วแต่คุณนะฮะคุณเก่งแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอวดไม่ได้ว่าเบ่งแต่ก็หลายคนนะเดินเข้าไป นะครับ พอได้รถไม่ได้ อ่าทำงานไม่ได้มาสุดท้ายก็โทรมาปรึกษาผมนั่นแหละ ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันที่เขาเก่งอ่ะ ปรึกษาผมเสร็จเดินเข้าไปจองเองไม่บอกนะครับ แต่สุดท้ายเอามารู้ทีหลังเอ้าไปซื้อเมื่อไหร่แล้วเนี่ย นะครับก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี ลูกน้องงงครับจะเกี่ยวยังไงดี <laughs> ไม่รู้จะวนยังไงดีแล้วครับนะ เกี่ยวทั้งวันนะครับวันก่อนไปเกี่ยวกระบี่สิบเอ็ดไร่เก้าสิบห้าวิ่งครับ สุดยอดเลย รีบเกี่ยววันนี้ให้เสร็จครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมีงานต่อ ที่อีกตำบลหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยากจะลงมาใต้ผมไม่ห้ามนะครับไม่ห้าม ลงมาถ้าอยากจะลองก็ลงมาดูสักตั้งนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าเป็นยังไง นะครับเห็นลงกันมาเยอะรอบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ก็ถ้าหกหักกลับไปก็ บอกตรงว่าเจ็บนะครับ เหมือนที่ผมขึ้นอีสานนะครับงานมีเยอะจริงแต่เอาก็จริงอ่ะไม่ทันนะครับ เพราะรถมันเยอะ อย่าตั้งความหวังมาเยอะเดินทางมาไกลครับ ถ้าไม่ใช่ขาประจำจริงอ่ะบอกเลยว่าอยู่ยากนะครับ แล้วไอ้คนที่พาเพื่อนกันเข้ามาผมบอกตรงนะครับเขาก็งานมีอยู่เท่าเดิมนะครับ นายหน้าคนเดิมอ่ะมันไม่ได้มีงานเพิ่มมาจากไหนหรอกนอกจากนายหน้าคนเก่าตายไปแล้ว อ่านายหน้าอีกคู่แข่งเขาตายไปแบบเนี้ยเขาจะได้งานเพิ่ม แต่ถ้าเขายังเป็นคู่แข่งกันอยู่ปกติงานเขาก็เท่าเดิมครับ เขาเกี่ยวอยู่พันไร่แต่เขาพาเพื่อนมาเขาอาจจะได้เจ็ดร้อยเพื่อนอาจจะได้สามร้อยอันนั้นก็แล้วแต่หรือว่าจะแบ่งกันคนละห้าร้อยอันนั้นก็แล้วแต่เขาไม่ได้งานเพิ่มมาจากไหนหรอกครับ เนี่ยเหมือนผมเกี่ยวเนี่ยก็เกี่ยวงานงานนายหน้า งานปกติครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวงานของนายหน้าคนอื่นเลยนะครับเพราะว่าเขารู้กันอยู่ญาติพี่น้องใครเขาก็เกี่ยวกัน อันนี้ก็คุยกันไปเรื่อยครับบ่นให้ฟังกันเรื่อยครับ <laughs> บางคนเห็นว่าที่ใต้มีงานอยากจะลงมาลงมาเลยครับอันนี้ไม่ห้ามกัน แต่หกหักกลับไปเนี่ยอันนี้ก็อย่างว่าครับ เกือบเต็มอุ้มแล้ว นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาบ่นกันให้ฟังมีหลายคำ หลายคำหลายอย่างที่จะพูดกันนะครับ แต่บางทีมันก็นึกไม่ออกนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายรถนี่แหละ นะครับ บางคนอยากจะมีรถนะครับลูกค้ามือใหม่แต่คำถามที่ถามมาเนี่ย คือเหมือนกับคุณไม่ศึกษาอะไรมาเลยอ่ะ คุณสักแต่ถามอย่างเดียวนะครับบางทีก็เหนื่อยนะ คุณไม่ศึกษามาแล้วคุณพิมพ์อย่างเดียวแล้วบอกให้โทรคุณไม่โทรเนี่ยผมเหนื่อยนะครับ พอผมโทรกลับคุณไม่รับแบบเนี้ยเหนื่อยเลย นะครับคุณอยากแต่จะพิมพ์เนี่ย ผมก็เลยจอดเลยครับให้ไปหาข้อมูลเอาเองอย่าหาว่าผมใจดำนะแต่ถ้าคุณโทรมาผมคุยได้หมดครับผมคุยได้หมดนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้คิดแล้วก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้พฤกษาฟาร์มนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ <coughs> ดูครับหนานะครับโอเคลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ